ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นแวนเฮลซิงแล้วกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้หยิบเจ้าแวนเฮลซิงมาเล่นเลยนะครับสำหรับสาย carry นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ มันมีตัวล้วงมาบ่อยมากนะครับ มีแบบ คือเจอแต่ตัวล้วงอะ่ะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ตายไวนะครับ ถ้าเกิดว่ายืนตำแหน่งไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ฝั่งเดียวกับโมทอสแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้มีมังกรแล้วกันนะครับ จะได้มีแบบคนที่ช่วยเยอะๆนะครับ แต่ เล่นแวนเฮลซิงทีไรนี้รู้สึกว่า จะตายเยอะมากนะครับตามเจอกับทาร่านะครับ ตรงกลางทะเลาะกันเหรอ ตรงกลางมีทะเลาะกันนะครับ เอ้ย ลิงเราโหดเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ ทะเลาะกับทาร่าแล้วกัน ต้องยืนหลังโมทอสนะที่จริง ผมต้องยืนหลังโมทอส ปัง นิ่ง เจ็บหนักครับ <laughs> ทาร่าช็อตนี้น่าจะเจ็บอยู่ ตีเต่าอะ เอาเต่าแล้วกันนะ นี่ไง ขวางไว้ไม่ให้มันมา ตีเต่าครับ ตีเต่า อยู่กับโมทอสก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นแท้งที่แบบไม่อึดมาก แต่ก็พอที่จะ กันให้เราได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบ เอาติด stun เราแล้ว โมทอสฟัน ฟัน ฟันเข้าไปลูก สวยครับ <laughs> นี่มากับโมทอสอย่างนี้ฮะ สบาย โอ้ มันมีแท้งมาครับ ถอยครับ ถอย ถอยครับ น้องปลาทู <laughs> อ่ะนะครับ ส่งสัญญาณกวนโอยเขาหน่อย บินกวนนี้ฮะ เอามาแล้ว มาแล้ว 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 ปัง นิ่ง ยิงอีก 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 ไอ้เกือบครับ เจ็บหนักไปอีกครับ เจ็บหนักไปครับ มีหน้าครับ นี่ไง น่าจะตายอยู่นะ นั่นไงว่าแล้ว <laughs> เราก็ฆ่าไปแบบเจ็บหนักอยู่นะ แต่ลิงมันปั่นป่วนอยู่แถวนี้ จะได้หรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ช่วยมังกรได้ด้วยครับ เฮ้ย ลิงเราโหดครับ แต่ผมก็คิวไป2ตัวแล้วนะ <laughs> โมทอสไปไหนละ คือ อยู่คนเดียวนี่อันตรายนะครับ ถ้าไม่เห็นในแมปนี้ผมถอยกลับนะครับ เดี๋ยวจะโดนล้วงนะครับ นี่ไงลิงอยู่นี่ สับมัน สับ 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 สวย <laughs> นั่นไงนั่นไงจะโดนล้วงนั่นไงว่าแล้วไม่น่าดันสูงเลย <laughs> ดันสูงไปตายครับ กะจะได้เปรียบอยู่แล้วคิวไปทั้ง3ตัวนะครับ ที่จริงเบลล่าไม่ต้องหลุดเลนก็ได้นะ ผมก็ อยู่ที่เดิมดีกว่านะครับเมดเรานะเมดกลับไปที่เดิมดีกว่านะ เมดกลับที่เดิมครับ นะครับเราก็คิวไป3ตัวแล้ว เอ้าทาร่ามันไปทะเลาะกับลิงอยู่ฝั่งล่างเหรอ เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับเราเอามังกรนะครับ โอ้โมทอสดุเว้ย โมทอสดุมากครับอ่ะเอาป้อมเลยโมทอสโมทอสเอาป้อมเลย สวยลูกสวย ถอยกันแล้วกันนะครับ เอาลิงมาลิงมาลิงมาถอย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  ultimate เลยเหรอ จับทาร่าเลยเหรอโอ้โหโหดเว้ย ถอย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  ถอยครับถอย มังกรมาแล้ว แต่ว่าต้องรอตัวแบบ ตัวนี้ของเราอะ ลิงไม่น่ารอดนะว่าแล้วโมทอสเราดุครับ น่าจะตายอยู่นะนั่นไงว่าแล้วมีตัวมาซ้อนด้วย น่าทาร่าหนี เอามังกรเลยครับ <laughs> สวยครับ สวยเลยครับแบบนี้ <laughs> แบบนี้ได้เปรียบมากเลยนะครับได้เปรียบมากๆเลยนะครับโอ้โห โมทอสเราดูเว้ย เอามาดูดเลือดดีกว่านะสักหน่อย ไป เดี๋ยวเราไปยืนเลนกันต่อนะครับ คือตรงนั้นแข็งอยู่เราก็ไม่ไปช่วยนะ ตีเต่าเอาเลือดแล้วกันนะครับเนี่ยแวนเฮลซิงดีตรงนี้แหละนะครับถ้าพกดาบดูดเลือดมาด้วยนี่ก็ ชิลอ่ะยิงชิวๆเลยโอ้โหโมทอสดุมากครับ โมทอสดุจริงๆ แต่จังหวะนี้มันได้เปรียบอ่ะก็เลยแบบดันเลนดีกว่านะครับเนี่ยคือมันออกันอยู่ตรงกลางอ่ะ ตัวมีหน้าเกิดแล้ว แต่น่าจะตีได้อีกสักนิดนึงอยู่นะ ยิงกี่ทีถึงจะแตก ใกล้แล้วอ่ะถอยได้ครับถอยได้ แต่ว่ามัน มีคีบมาผมก็น่าจะพอสู้ได้อยู่นะถ้ามีคีบ นะ ปัง ปัง โอ้โหโดนละโดนละโดนละ นั่นไงว่าละจะโดน <laughs> โดนลุมกระทืบบอกว่าเห็นแวนไม่ได้นี่ไง ข้อเสียของแวนเนี่ยคือมันถอยยากอ่ะคือเล่นไม่ระวังก็เรียบร้อยเลยผมอ่ะ แต่ทีมได้เปรียบมากเลยนะครับตอนนี้ก็ปั่นป่วนนะครับป้อมเรายังไม่แตกเลยนะครับแล้วก็ป้อมคู่ต่อสู้ใกล้จะแตกอีกแล้ว ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่โอ้ทะเลาะกันอยู่โอ้โหแต่ทะเลาะกันที่ไรก็ชนะนะครับฝั่งเรา โอ้โหดเว้ย ปะเรา เพื่อนชวนตีมังกรอ่ะ คิดว่าผมไปอยู่กับโมทอสดีกว่านะ จะไปเปรี้ยวคนเดียวก็โอ้โห โอ้โหโอ้โหจะเอาป้อมเราเหรอ ไม่ได้นะครับไม่น่าให้นะครับไม่ให้ครับ มาแล้วครับ เอาลิงซะหน่อยเอาลิงซะหน่อยลิงซะหน่อยตายครับเรียบร้อยครับ ได้คิวครับไม่เป็นไรเราได้เปรียบ เสียป้อมไม่เป็นไรนะครับ มังกรอ่ะ <laughs> ลิงเมื่อกี้ฆ่าผมอ่ะผมเอาคืนได้อ่ะ ค่อนข้างแรงแล้วครับได้ดาบนี้มาอีก ไม่น่ารอดแล้วทาร่าตัวเสร็จ เสร็จ เสร็จนั่นไง ไม่มีใครเอาฮิวมาเลยนะแต่นี่ได้อยู่ครับตีป้อมไม่น่านานครับแตกตอนนี้แวนแรงมากแล้วนะครับ ตีป้อมแป๊บๆน่าจะแตกนะครับตอนนี้ เนี่ยครับเห็นไหมครับ กระโดดเข้ามาสับเหรอปล่อยอันติซะเลย ไม่น่ารอดครับยืนหลังโมทอสด้วยครับ ตัวอะไรตัวใหม่เหรอตัวใหม่เหรอตัวใหม่เหรออยากตาย <laughs> ไม่รอดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เล่นใครไม่เล่นมาเล่นกับแวนนะครับ เกรียนอยู่นะ เดี๋ยวดูซิเอาลิงยังไม่เกิดนะครับเราเอาป้อมเลย ลิงยังไม่เกิดเอาป้อมเลย โอ้โหโดนล็อกไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ตายนะครับอ้าวนะครับ <laughs> รอดมาได้แบบนี้ก็ดูดเลือดฮะดูดเลือด แต่ว่าลิงเกิดแล้วนะแต่ลิงไปฝั่งนู้นเนี่ย เขาบอกให้ถอยก็ถอยนะครับต้องเชื่อเพื่อนนะครับเราอย่าเปรี้ยวนะครับ เล่นแวนเฮลซิ่งนะครับเมื่อกี้ผมเปรี้ยวไป2ช็อตนี้ผมก็ตายไป2รอบเลยนะ คือต้องยืนหลังอ่ะ ไม่ยืนหลังนี่ก็คือไม่รอดนะครับ เนี่ยผมยืนหลังโมทอสอย่างเดียวเลย เนี่ยครับ โอ้ น่าจะวิ่งไปซ้อนเพื่อนอยู่นะ อ่ะนะครับมา โมทอสไล่ให้อยู่แต่ว่า นี่ไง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็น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 ดิใจเย็นใจเย็นดิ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 ตายแล้วฮะตายแล้วครับตายแล้วครับ ตายแล้วครับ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  ถอยเลยครับถอยเลยครับถอยเลยครับ โอ้โหได้เปรียบมากเลยผมคิวไป7แล้วนะ ไม่น่ารอดนะลิง อ้าวตายอีก <laughs> คิวไป9ครับ double tap เลยครับสกอร์สวยเลย หลังจากที่เปลี่ยนวิถีนะครับกลับมาเป็นเล่นแบบ ถนอมเนื้อถนอมตัวนะครับแต่ว่าเลือดน้อยมากเลยผมขอดูดเลือดบ้างเหอะ ขอดูดเลือดหน่อยนะ อ่ะ สวยครับดูดเลือด ดูดเลือดแล้วกันนะครับให้เลือดเต็มเต็มโอเคเลือดเต็มแล้ว ได้ละได้ละแต่ลิงมันจะมานะ แต่ลิงมันจะมานะ รวมกลุ่มดีกว่ามั้ง เอา เขาคิวกันอยู่อะ ตัวแท้งไม่รอดนะครับ ปล่อยอันติใส่เรียบร้อยครับไม่รอดโอ้โห คิวไป10เลยครับ เอาลิงไปนู่นแล้วเราเอาป้อมมาเลยนะ ไม่น่ามาทันนะครับ นี่ไง <laughs> ลิงมันทำอะไรลิงฝั่งนั้นนะครับ โอ้ผมว่าผมได้ MVP นะฮะ นั่นไงได้จริงๆด้วย ไม่ใช่ดิป้อมแตกจริงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างผมกับโมทอสใครจะได้ MVP แต่โมทอสนี่ตายน้อย แต่ผมก็ ฆ่าเยอะนะ ผมคิวไปเยอะนะครับเดี๋ยวลุ้นกัน ได้หรือเปล่า ได้ไม่ได้โทรศัพท์มีช้าๆนิดหนึ่งนะครับผมใช้รุ่นSamsung Galaxy A9 Pro โอ้โหโมทอสได้ โอ้โห โมทอสขอดูสถิติท่านลบหน่อยนะลบท่านหน่อยนะผมลืมกดดูนะฮะตอนแรก โอ้แต่ผมก็ฆ่าแบบ Legendary ด้วยนะ โอ้โหเจ็บค่อนข้างจบไวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลิงไม่มาช่วยพวกเลย โอ้โมทอสฆ่า12ช่วย15ผมคิวแค่10โอ้โหโมทอส ทีมคู่ต่อสู้มีตัวใหม่ด้วยนะ โอ้แต่ว่าตัวฆ่าเรานี่ก็ อย่างนาคอสของฝั่งเราก็ <laughs> ฆ่าไม่ทัน แวนตีไวนะครับ ก็ได้ rune ได้อะไรเข้าไปด้วยแล้วตีโคตรไวเลย ลองเล่นแบบ safe safe ดูก็ใช้ได้นะ พยายามไม่ตายไง เล่นแวนเฮลซิงนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ